ปากมันนะครับท่านผู้ชมสามารถ
เฮ้ยเบรกที่สามแล้วเหรอเร็วเนาะ
เอส เอ็มเอส เข้ามาคุยกันได้นะครับ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หกนะครับหรือใครจะโฟนอินก็เบอร์
เหรอ
ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสองและห้าศูนย์แปดแปด
โฟน ห้าศูนย์แปดแปดและ
เป็นยังไงล่ะ
ค่ะ
เอสเอ็มเอส
การโยนให้กันมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นยังไงแหละ
มันตกใจแบบนี้
เออ เอออ่ะแล้วก็อย่าลืม
เออ
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาด้วยนะคะ
ไม่ต้องลืมนะคะนะขน
เอสเอสมาแล้ว
ค่ะ
ขนบนหัวนั่นน่ะ
ค่ะแต่ไม่บอกเบอร์แล้วค่ะ
ขนบนหัวนั่นน่ะอีกาพญายมเปล่าป้า
พญายมเปล่า
เขาว่าคุณแม่เขาว่าคุณแม่ไม่ใช่ลูก
<laughs> เอาตายบ้าเหรอเขาเป็นอะไรที่แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อย
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าป้าเนป้าคนที่เป็นตุ๊ด
ๆอืม
เอ๊ะจะไม่บอกป้าคนที่เป็นตุ๊ดแต่แกแต่งตัวมาน่ะหัวนมดำแกว่าอย่างงี้ป่ะ
อืมรู้ดีเนาะนะเอาเอาเรื่องของเราเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายอยู่ใช่ไหม
ใช่
มีสายมาอีกแล้วนะ
ช่วงเนี้ย
โอ้ตายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
เย้
ครับ
คือจะคุยกับพี่เหน่งหน่อยค่ะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
แต่ได้ยินได้ยินได้ยิน
ค่ะ คือพี่เหน่งจะไม่จัดรายการแล้วเหรอคะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
คือพี่เหน่งจะไม่จัดรายการแล้วเหรอคะ
จัดจัดจัดหนูใครเขาเอาไปลือล่ะลูกเอ้ย
จะไม่จัดแล้วเหรอ <laughs>
ใครเขาเอาไปลือล่ะจ้าหนู
เมื่อเมื่อเช้าหนูดูอะค่ะเห็นพี่อ้วนบอกอะค่ะ
เฮ้ย
พี่อ้วนแกล้ง
เมื่อเมื่อเช้าพี่อ้นเข้ารายการสดหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาดูเทปรีรันมากกว่า
เทปเหรอไม่นะจัดนะทำไมเขาไปพูดกันอย่างนั้นน่ะ
เหรอคะ
จะจะเออจัดจัดจัด
เขาพูดเล่นค่ะป้าเหน่งไม่สามารถไปไหนได้
จัด เขาแย่กันเออไม่สามารถหรอกคุณเอ้ย
ถ้าพี่เหน่งไม่อยู่แล้วจะเป็นยังไงล่ะใช่ไหมไม่มีคนดูแน่เลยอ่ะ
เออมีแล้วแหละ จัดจัดจัดค่ะจัดนะคะ
ค่ะ
เป็นแฟนคลับพี่เหน่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นไงมีอะไรแนะนำในรายการเราไหมคะอยากให้เราทำอะไรให้ป้าเหน่งเต้นให้ป้าเหน่งทำอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
เออ <laughs>
เมื่อคืนที่โทรไปหา ป้าเหน่งแล้วอะค่ะที่โยค่ะจำได้ไหมคะ
ได้น้องโยน้องโยเขาเขาผ่าตัดนะเขา
โยโยจำได้
ค่ะ
ผ่าตัดใหม่ๆแล้วเขาก็กลับไปบ้านเขาที่จังหวัดอะไรน้องโย
ปาจิค่ะ
ปราจีนเออปัดถัดแปลงเพศอะค่ะ
ผ่าอะไร อ๋อที่ไหนแผกผ่ากับใครที่ไหน
<coughs> มาผ่าที่กรุงเทพประตูน้ำคลินิกนี่แหละ กระเทยทำเยอะกระเทยทำเยอะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เป็นไงโอเคไหมคะ
ค่ะ แล้วค่ะ
เออเลิศ
ค่ะคือคือเขาเขาฟักฟื้นเรียบร้อยแล้วสามารถ
นะ ฟักฟื้น
ฟักฟื้นสิบสี่วันอะไรของเขานี่แหละเนาะ
อืม ถือว่าโชคดีมากนะครับของพี่เหน่งเนี่ยไปตัดแต่มีดหักครับ
<laughs> จับอีจับเยอะเยอะเยอะ เยอะ
ค่ะ
นะโอเคลูกโอเคค่ะ
คุณยัง มีความสุขมากๆนะคะในปีใหม่ค่ะ
ขอให้พี่เหน่งมีความสุขนะคะ
ค่ะมีความสุขนะคะลูก
ค่ะ
มีความสุขมากๆเหมือนกัน
ปีใหม่
คุณพี่
นะคร
เขา
ทั้งสองด้วยนะคะคุณพี่
ับ
ค่ะ
ทั้งสองด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฉันเกลียดจ๊อกของคือแล้วหน้านิ่งนะของไปเด็กไปตัดกับสามีหัก
ดูมันดูมันจะเอาทุกอย่างเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขออัปเดตรูปพี่อ้วนแป๊บหนึ่งนะครับว่าเขาไปเจอสเปคของเขาแล้วก็ควงแขนกัน
อัพอีกแล้ว
ฉันเกลียดแกว่ะ
มาเปิดตัวนะครับ นี่เลย
อะไรอีกอ่ะ
วิ่ง
อ่ะฟีดไว้
ปึ๊บ
อืม
นั่นไงไปเจอฝรั่งเห็นไหมล่ะไปตุรกี
ตุรกีเหรอประเทศเขาเป็นประเทศอะไรนะ
ตุรกี
ตุรกีไปเจอทหารไง
เหรอ
อ่าไม่ต้องฟรีก็ได้มั้งเห็นละ
เออไม่ต้องฟีดหรอก
<laughs>
คือเมื่อย <laughs> คือเมื่อยไม่ใช่หรอก
นะ
เอส เอ็ม เอสจะบอกว่าอยากได้จ็อบเป็นของขวัญจังว่ะ
เออ
เออ
เออมันยังไงกันวะเฮ้ย
ถ้าใครอยากได้ผมนะครับต้องมาที่รายการนะครับเออ
แน
โอ
แล้วมาพูดคุยกันที่
่
้
รายการนะครับ
เออแจกรูปสิ
อยากได้มันให้มาที่รายการมันได้ง่ายไปปะ
<laughs> จะได้มาพูดคุยกันเข้ามานั่งคุยกันได้ไง
มันง่ายมันง่าย
อ๋ออ๋อ
อะไรอย่างนี้
เออไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกอีอีจ๊อบเนี่ยมีที่เซเว่นเอาสแตมป์แรกมี
นั่นเรา
โอ้โห
เยอะ
จ๊อบจ๊อบคุณแม่ไม่ใช่ปลาทูจ๊อบ
ไปที่เซเว่น
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เหรอ สแตมป์ห้าสิบดวงก็
เราเราสองคนก็ได้เหมือนไหม
มีสายเข้ารับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะ
ั
ะ
บ
สวัสดีจ๊อบ
สวัสดีครับ
น่ะ
สวัสดีป้าแนง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนสวย
สวัสดีค่ะแพตตี้ค่ะ
นี่พี่พี่เอหรือยังเนี่ยพี่เอหรือยัง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เออจำได้แล้วจำได้
อ่ะตบมือ
น้องเอ่อน้องจ๊อบใส่กางเกงว่ายน้ำมาเหรอครับ
เปล่าครับผมใส่เป็น
อ่ะลุกยืนให้พี่เขาดูหน่อยสิใจเขาสั่น
โชว์หน่อย อ้าว
คืออย่างนี้เป็นเป็นเกงนักเรียนครับผมเอามา
อ๋อกางเกงนักเรียนเหรอตายแล้วดูแล้วเสียวไส้
อ่ามาจาก โอ้โห
โอ้เออเสียวไส้เสียวไส้
โอ้อย่าซูมเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วปีใหม่ก็ไปได้กระเป๋าใบนี้มาครับอยากจะโชว์อยากจะอวดนี่
เออ
นี่
อืมอยากจะอวด
เออ
น่ารักจังเล
ขึ้นมา
พอดีมันเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลย
ย
เหรอของอะไรจ๊อบ
ซื้อครับ
แชป
ของแชปครับแชป
อ๋อเหรอของแชปเหรอ
น่ารักจังเลย
น่ารักก็รักนานๆนะครับเอ้ย
กระเป๋าพี่เอบอกกระเป๋าอ่ะ
เอาเหรอ
นี่แล้วพี่อ้วนเมื่อไหร่จะมาล่ะพี่อ้วนป้าอ้วนน่ะ
น่าจะอาทิตย์หน้าค่ะ
ก็เดี๋ยวเพิ่งเอ้ยถามจริง
ใช่อาทิตย์
น่าน่าจะอาทิตย์
นาน
หน้า
หน้า
นานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อก็ไม่อีกกี่วันแหละ
ได้ข่าวว่าเขาไปเมืองแขกไม่ใช่เหรอครับ
ไปตุรก
อ่าเมื่อกี้เห็นลูกเขาไหมล่ะผมอุตส่าห์อัพให้ดู
ี
ไม่อยากดู
<laughs> เป็นไงบ้างครับปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาบ้างเอ่ย
ไม่
เอ่อนอนอยู่บ้านไม่กล้าไปไหนรถติดมากครับ
ใช่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคุณเออยู่จังหวัดอะไรนะ
โอ้จริงๆด้วย
อยู่กรุงเทพไงคร
เออัเออเออใช่พี่ก็ไปไหนไม่ได้เลยพี่อยู่ในห้องก็
บ ก็โทรศัพท์ไปคุยกับลุงลุงคนนั้นน่ะเขาบอ
ลุงลุงป้า
อ๋อ
กว่าเขาอ่ะเป็นเพื่อนป้าเหน่งจริงๆนะ
เหน่งอีกแล้ว
เขาชื่ออะไรพี่หนึ่งอยากรู้ชื่อน้องเอ
มีสองคนแต่คนที่หน้าตาดีๆเขาชื่อเขาชื่อเป๊กนะเขาใส่แว่นด้วยนะเขาหน้าตาดีนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเป๊กเขาอ่ะเป็นคนไปเจอเจอป้าเหน่งที่สวนจตุจักรเขาบอกแล้วเขาไปบอกคนที่ชื่อชิดชิดเนี่ยตายไปแล้ว
เป๊ก อุ๊ย อืมฮะ
เออตอนเนี้ยเขาตายไปแล้วคนที่ชื่อชิดอ่ะที่เขาทะเลาะกับ ทะเลาะกับป้าเหน่งไงแล้วเราก็ไปเจอเราไปเล่าให้ฟัง
ทะเลาะกับป้าเหน่งตาย
คือคนที่ไปเจอป้าเหน่งเนี่ยตายเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คนที่ไปเจอเนี่ยเป็นลุงผม
<laughs>
แล้วเราก็ไปบอกคนที่ป้าเหน่งเขาทะเลาะกันด้วยแต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปนาน
อ๋อ
แล้วชื่อคิดอะไรทำไมพี่หนึ่งไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
แล้ว อุ้ยรู้จักสิท่านยังพาเขาไปหาเธอเลยแต่เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าเขาจะนั่งรออยู่ห่างๆให้เธอไปพบเขาแล้วเธอก็ไม่ไปทางนี้ก็ไม่ไปแล้วก็หมดความสามารถใช่ไหม
ที่ไหนเมื่อไหร่ยะ
อุ้ยนานแล้วสามสิบปีแล้ว
อาจจะคนละเหน่งไหม
เฮ้ย
เออป้าเหน่ง
เนาะพี่
โอ้โห
เนี่ยแหละเหน่งณัฐการเขาบอก
เขาเขาบอกมาอย่าง
เออเห็นไหมเขารู้ขนาดนี้เลย
อย่างชัดขนาดนั้น
เขาบอกป้าเหน่งเนี่ยนะเป็นคนความจำสั้นแต่อย่างอื่นยาวหมด
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ละสัญญาเอ อ ชอบตรงเนี้ย
เฮ้ยแต่พี่เหน่งงงจริงๆพี่เหน่งยังงงมากเลยค่ะ
เออพี่เหน่งลืมมันไปเถอะมันต้องสามสิบปี
นะ
เอา
เออ
ไปแล้ว
ข้าวนะข้าว
สามสิบ
เออ
คือ
ปี
แล้วคนคนนั้นน่ะที่เขาทะเลาะกับเธอเขาก็ไปแล้วล่ะเอออะไรอย่าง
<laughs>
เขาตายไปแล้ว
แล้ว
เงี้ยเขาก็บอก
เห็นไหม
ทะเลาะอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จัก
ก็เรื่องร้องเพลงนี่ไงเธอไปติเขาว่าเขาร้องค่อมอะไรก็ไม่รู้เธอก็ไปว่าเขาชอบค่อมร้องค่อมไปค่อมมา
ชอบค่อมค่อมหนูก็ชอบค่อมนะจริงๆแล้วอ่ะ
อะไร ค่อมจังหวะอะไรเนี่ย
เหรอใครก็ไม่รู้อ่ะไอ้แขกก็แบบไม่ใช่เนาะ
เออ อะไร ไม่ใช่อีทิศไงล่ะดาวลาวอ่ะ
อ๋อโนจำไม่
อีทิศอีทิศ
เนี่ย
ได้แล้วล่ะเนาะอ่ะ
อีทิศ
เออเออเธอลบมันไปเถอะลบมันไป
ช่าง เออช่างมันช่างมันเนาะ
เออลบมันไปเถอะ
เขาตายไปแล้วคุณแม่
เออ เออขอบคุณมากคุณปีใหม่ให้คุณมีความสุขนะคะ
โอ้ยแหม อย่าพึ่งสิ
คือ
เอาสิ
เอา
คือพี่เอ
ว่ามา
เอาเอาเรื่อยๆอย่าเพิ่งมีความสุขอะไร
เขาโทรมาเนี่ยเขาเล่าเรื่องพี่เหน่งมาตั้งแต่แรกอะไรนะครับ
เอาเอาแบบให้มันยาวๆไปเรื่อย
โอ้ตายให้มันยาวไปเรื่อยๆจะไม่
อ๋อให้มันยาวๆไปเรื่อยๆนะ
ๆเออ
ให้คนอื่นเขาคุยเลยเหรอจ๊ะ
มีมีตลอดไปเออ
ฮะ
แล้วก็ให้ให้น้องจ๊อบเนี่ยอืมมีแฟนแบบว่าคนรักเยอะๆทั้งประเทศอะไรเป็นดาราดังอะไรอย่าง
เหรอ เหรอ
สาธุ
เงี้ย
เออ
พี่เอครับผมถามนิดนึงทรงผมที่ผมทำมาแต่ก่อนกับทรงผมเรียบๆอย่างนี้ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
แต่ก่อน
เอา
อืมไม่ชอบทรงไม่ชอบทรงผมที่ดูแล้วมันตลกอ่ะชอบดูแล้วมันเข้ากับใบหน้าไม่รู้ต้องไปถามพี่โกอ่ะพี่โกแฮนด์เมดอ่ะ
ถามพี่เอ อ๋อ พี่โกเขาก็ยังไม่กลับมานะสิครับ
<laughs>
เออต้องไป
ผมรอเขาอยู่เนี่ย
ต้องให้ไปไปให้พี่โกซอยอะนะ
เหรอ
ให้พี่โกซอยผมใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยซอยผมของเธอไม่ใช่ผม
อ๋อ
อุ้ย
ไปซอยผมเออเออมีคนเขาฝากถามพี่จ๊อบอ่ะ อ่าขนดกไหม
อุ้ย
ขนหน้าอกอะมีไหม ขนหน้าอกมีไหม
ต้องมาดูเองนะครับ
เดี๋ยวกล้วยดูมา
ว้าย
วายมีวายด้วยนะมีวายด้วย
นี่ฉันว่าเดี๋ยวว่างๆเธอมาที่ช่องดีกว่าเนาะ
มาตบกับนิดหนึ่งเหรอหรือว่าอะไร
ไม่มามามา
ให้พาลุงไปแล้วกันผมไม่ไปหรอก
ทำไม
อะไรนะ
ไม่พาลุงไปเพราะลุงผมอายุรุ่นเดียวกับเอ่อป้าเหน่งอ่ะ
อ่ะ
เออเอออยากเจออยาก
อ๋อ
อยากเจอเหรอเขาจะไปไม่รู้แต่ว่าเขาแก่นะแต่ป้าเหน่งไม่แก่เลยอ่ะ
เจอนะ เออ
ไม่ไม่แต่ผมอยากให้พี่เอมาด้วยนะเพราะว่าพี่เอเนี่ยเป็นคนคุยสนุกนะผมว่านะ
เหรอ คุยสนุกคุย
ใช่พี่เอควรม
พี่เอเป็นคนน่า
สนุก
า
รักนะผมว่านะ
จริงเหรอ
จริงครับ
เออ
ตายแล้ว
นะ มาหน่อยนะอยากเจอนะ
ยังไม่รู้เลยช่องนี้อยู่ที่ไหน
อยู่แถวปากเกร็ด
นนทบุรีค่ะ
ฮะอยู่เมืองนนท์
นนท์ ก่อนถึงปากเกร็ดก่อนถึงปากเกร็ด
โอ้ยคงไม่ไปหรอก
ไม่นนท์ไม่นนท์ค่ะเรียกแจ้งวัฒนะ
ตู้ปนเจ็ดสิบสองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเมืองนนท์น่ะมันกว้างอ่ะอยู่ตรงไหน
แจ้งวัฒนะมาด้านแจ้งอ่ะนนท์ด้านแจ้ง
แจ้งวัฒนะอุ้ยไม่ไปไม่เคยไปเลยแถวนั้นน่ะ
เธอเดี๋ยวก่อนเธออยู่โซนไหนกรุงเทพเนี่ย
ฮะ
เธออยู่โซนไหน
ใต้สุดเลยของกรุงเทพ
ฮะ
ใต้สุดเลยอ่ะจะเข้านครปฐมอยู่แล้ว
อ๋อโซไกลมากเลยอ่ะ
ไกลมากเลยถึงไม่อยากไปแถวนั้น
บางบัวทองเหรอคะ
ไม่ใช่ลูกนู่นน่ะ
ไง อืมก็บอกแล้วไงถึงไม่อยากไป
นครปฐมไอ้นู่นเหมือนแถวศาลายาน่ะ
อ
แต่ก็ไม่ได้ไกลมากหรือก
ม
ไกลค่ะไกลไกลมาก
ไกลไกลไกลครับไกลไกล
ไกลม
เหรอ
หนู
ากไกลมาก
เราเคย
สองชั่ว
เลย
ไปร้องเพลงสารยานะ
สองชั่วโมงหนูมีรถหนูขับได้ไง
อ๋อใช่ใช่
สองชั่วโมงอ่ะเนาะ
อื วันนี้ป้าเหน่งใส่เสื้อควานจังเลยนะ
<laughs> ควาน
ก็ ก็มันก็ไม่รู้จะแต่งอะไรบางทีเบื่อแต่งตัวบางทีก็มีไฟนะคุณเนาะ
แต่ว่าคอมันโล้นๆนะ
ช่างมันเถอะช่างมัน
เดี๋ยวเราต้องไลฟ์วันหลังต้องไลฟ์ตรงนี้เนาะ
ต้องมีต้องมีคอแบบว่าต้องมีอะไรมีสร้อยเส้นหนึ่งอะไรอย่างงี้
เออ ใช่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 
เขาเขาไม่มีคู่แข่งไงครับปกติเขาจะมาแข่งกับพี่อ้วน
ใช่
ไม่แข่งหรอกไม่แข่งหรอกแต่ว่าบางครั้งเราก็เอ้ยอยากง่ายๆไง
อ๋อ
อยากแต่งตัวง่ายๆบ้างเนาะ
แล้วก็พี่ผู้หญิงก็เปรี้ยวจี๊ดเยี่ยวราดเลยค่ะ
เปรี้ยวแพตตี้เนี่ยเขาเปรี้ยวเขาเขา
ขอบคุณค่ะ หนูแต่งแต่งหวานไม่ได้ไม่ไม่เกิดไม่
เออ
หมายถึง
รอด
หมายถึงกลิ่นตัวใช่ไหมครับผม confirm ครับเปรี้ยวจริง
<laughs>
พี่เอดูสิ
confirm
จ๊อบชอบแกล้งน้อง
เออ นางเนี่ยเขามีวันนะกระเทยปนด้วยไงเหมือนกระเทยเขามีวันนะกระเทยปนด้วย
อะฮะ อ๋อ
ใครอ่ะใครมีวันนะกระเทยปน
นี่ไงคะ
เดี๋ยวแพตตี้นี่แหละ
เหรอ
เออเพื่อนกระเทยมันเยอะมันเลยเหมือนกระเทย
ระวังนะ
ทำไมคะคุณแม่
จะเสร็จกระเทย
ว้าย
อืม มันโอ้ยเขามีครอบครัวแล้วย่ะ
ไม่ไม่แต่
อ๋อเหรอตาย
<laughs> ไม่ต้อง present
แหมสวยปานนี้จะเหลือเหรอใช่ไหม
โอ้ขอบคุณนะคะพี่เอว่างๆต้อง
เออ
อ่ะ
แวะมามานะแล้วขนมปงขนมเปี๊ยะอะไรนะใช่ไหม
เออฮะ
ที่จะไปให้พี่อ้วนกินน่ะ
คนเนี้ยเหรอ
ใช่พี่เอนั่นแหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่ะใช่ป่ะ
เออพี่จ๊อบทำไมเล่นละครช่องเจ็ดอะโผล่มานิดนึงแล้วก็หายไปโผล่มานิดนึง
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ครับ
คุยกับพระเอกสองคำแล้วก็หายไปละ
ละครเนี่ย
เออคุยสองคำ
ละครเนี่ยมันถ่ายมาหนึ่งปีแล้วเสร็จ
กินหลาย
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเนี่ยคนคนที่เล่นบทเนี้ย
คำอร่อยอ่ะ
เขาถอนตัวออกไป
ค่ะ
อ๋อ
ผมเข้ามาเหมือนกับว่ารับเชิญเข้ามานะครับ
เหรอ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาตอนที่เขาจะจบแล้ว
อ๋อ
อืม
<laughs> ก็ก็เลยมาได้ครึ่งเรื่องแค่นั้นแหละครับ
อ๋อแต่ดูหุ่นรูปร่างหน้าตานะเป็นพระเอกได้สบายเลยนะ
ใช่ไหม
อุ้ยสาธุสาธุ
อ่ะจริงๆนะ
นี่ไงเดี๋ยวเป็นนางเอกพระเอกหนังไงนางฟ้า
พระเอกหนังครับนางฟ้า
จะไปติดตามดูอือหือ
อ่าน่าจะออกเดือนพฤษภาคมนะครับทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เสร็จหมดแล้ว
เหรอ
อืม
แต่ว่ารอรอช่วงระยะเวลาให้ออกเท่านั้นเองครับ
อ๋อแล้วแล้วเล่นละครน่าจะเวียนนะเล่นทุกช่องเลยอ่ะแบบไม่ดาราไร้สังกัดเล่นมันทุกช่องเลยจะได้ดังระเบิดเถิดเทิง
เลิศ
ยังไงยังไงก็ต้องขอฝากหนังเรื่องนางฟ้านะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งใจทำมากแล้วก็ทุกๆคน
ครับ แล้วจะแล้วจะบอกจะโทรไปบอกแบบเพื่อนที่มีอยู่ทั่วประเทศให้ออกมาดู
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะยังไงแต่ว่าผมว่าพี่เอเนี่ยต้องไปดูสองรอบโอเคไหม
เกินกว่านั้น
โอเคก็
เออเลิศ น่ะเห็นไหม
ได้ใจเห็นไหมบอกแล้วเขาเป็นคนดีน่ารัก
มือน่าจะเปลี่ยนจากแบร์เป็นกำนิดนึง
อุ้ย
ตอนที่ทำอย่างเงี้ย
เออ โอเคเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาโทรเข้ามาบ้าง
โอเคครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณพี่เอนะคะมีความ
ั
ครับ
สุข
บสวัสดี
สวัสดี
มากๆค่ะสวัสดี
ปีใหม่นะคร
ครับสวัสดี
ค่ะ
ับ
ปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
พี่เอเป็นคนน่ารักนะเป็นคนคิดบวก
จริงๆน่าจะมาปรากฏตัวนิดนึงนะ
อืมอืมอืม
เป็นคนคิดบวกแล้วเป็นคนที่พูดอะไรออกมาแล้วอืมมันดูน่ารัก
เออ น่าฟังน่าฟังไม่น่ารำคาญ
ครับผมเขาเป็นคนคิดบวกถ้าเมื่อไหร่คิดจะ
ใช่
เออ
บวกกับผมก็มาได้นะครับฮะ
ไอ้นี่ก็
มาถึงคิดบวกกันไงมาแชร์ความคิดเห็นด้วยกัน
เออไอ้นี่ก็
พี่เอจ๊อบเปิดตัวกับพี่เอเป็นทางการแล้วนะคะว่าจ๊อบอยากจะบวกกับพี่เอค่ะ
แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงคิดบวก
เออ อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเรื่องสาระบ้าง
อืม เดี๋ยวเมื่อกี้มีเอส เอ็ม เอส มาว่าน้องว่านับวันนี้แพตตี้อย่างนี้นะ
ว่า อีแพตตี้
นับวันนี้แพตตี้เนี่ยยิ่งเหมือนนกแก้วมาคอเพี้ยนเหมือนปะเน่ง
<laughs> เพี้ยนด้วยเหรอ
นี่
ผมว่าตัวผมก็เหมือนกันนะ
เธอฉันทำผมทรงนิวจิ๋วเธอแล้วอย่างไอ้นิวจิ๋วก็เป็นนกแก้วมาคอสิ
เออ เออ
ก็เมื่อกี้ก็เต้นให้ดูแล้วเป็นนก
แหมเนาะ
ว่าเราเพี้ยนเป็น
ไม่ถ้ามันไม่เพี้ยนมันอยู่กับพวกเราไม่ได้หรอกอีแพทอ่ะ
ดูเนี่ย เธอดูก่อนมันสวยมากมันเป็นแบบ fashionista เมืองไทย
เออ ใช่ก็เป็น mohawk ก็เป็น mohawk mohawk ด้วยปนแบบ
อืม
ใช
ว่า
่
afro นิดหนึ่ง mohawk ปนกับ afro ไม่คืออย่างนี้ถ้าผู้หญิงที่อยู่กับเราต้องเป็นแนวนี้ถ้าผู้หญิงเรียบร้อยอยู่กับเราแล้วจะไม่รอด
ใช่ อ่ะห้าสี่สามเป็นแพตตี้ใหม่ก็ได้
นะคะ เออนะยังไง
อ่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้ก็เอ่อเราจะมาพูดกันในเรื่องข่าวต่อไปนะคะ
จะไม่รอด ดิฉันว่าข่าวที่จะต่อไปเนี่ยเป็นข่าวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ร้องไห้ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงแบบไหนร้องไห้เข้าใจปะ
<laughs> นะตกกระจายนี่ข่าวต่อไปเนี่ยเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมหลอน
ค่ะค่ะ ใช่ปะล่ะ
<laughs> ไม่มีภูมิคุ้มกัน
ไม่ อย่างดิฉันนี่มันผ่านมาหมดทุกศึกแล้ว
ภูมิคุ้มกันเยอะแล้วเออนี่แพทหนูมันมีข่าวเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งปีใหม่
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือจริงๆแล้วเรื่องดีๆเนี่ยเราก็อยากจะเอามาพูดนะในช่วงปีใหม่ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเก่าแต่ขอพูดนิดนึงเพื่อเป็นการเตือนสตินะคะว่าปีต่อๆไปหรือแม้แต่ตอนนี้ก็ตามคือไม่ต้องช่วงปีใหม่หรอกช่วงเทศกาลต่างๆก็ตามคุณจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเจ็ดวันอันตรายที่ผ่านมานะคะป้าเหน่งและพี่จ๊อบ
เออ เออ หรือเออ เออ เออ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาบอกว่าคือคนใช้ถนนเนี่ยรู้ไหมว่ายอดตายปีนี้สูงมาก
อืมอะไรวะเขาว่าจะให้เหลือศูนย์กลายเป็นสูงมากเหรอ
อืม
สูงมาก
ตายเหลือศูนย์น่ะ
ใช่นี่ไงเจ็ดวันอันตรายตายเพราะว่าเมาง่วงขับหลับประมาทไม่รู้เพราะอะไรนะคะ
อืม อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวนประมาณสามร้อยสามสิบกว่าราย
อืม
แล้วที่มากที่สุดเลยนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยจังหวัดนครปฐม
จ้า
นี่ดูรายวันสิ
เออ
ดูรายวันสิ
ไหนไหนเขามีบอกจังหวัดเลยบ้างป่ะ
ค่ะ
จังหวัดเลยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี จังหวัดตากตากหรืออะไรก็ไม่มีนะยะเออ
นี่ อืมจังหวัดตราดตราดเนี่ยไม่มี
เอาบอกเอาบอกเอา
ตราด
อุบัติเหตุเกิด
ตราด
บอกกลุ่มเสี่ยงนี่กลุ่มเสี่ยงจังหวัดอะไรบ้าง
เลย อ๋อนครปฐมเชียงใหม่
อ่า
สะสมนะเชียงรายนครสวรรค์
อ๋อที่บอกตราดเมื่อกี้คือไม่มีใคร
อืม
ตราดไม่มีเลยอุบัติเหตุ
ไม่มีเลย
โอ้สุดยอดตบมือให้หน่อย
ลดนะ
อืม
และผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจะบอกว่านครปฐมเนี่ยเยอะมากสูงสุดเลยนะคะรองลงมาเชียงใหม่แล้วก็มากรุงเทพมหานคร
อืมอืม อืม
แล้วเรามีผู้บาดเจ็บสะสมแน่นไปหมดก็เนี่ยแหละเชียงใหม่เชียงรายส่วนใหญ่จะเป็นพวกเชียงใหม่เชียงราย
อืมอืม อืม
อืม
ตรังอะไรเงี้ย
ตรังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
จะบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคือเมื่อสองวันที่ผ่านมาหรือเมื่อวันก่อน
มันมีคนใกล้ตัวใช่ไหมได้ข่าว
คุณผู้ชมอาจจะได้ ใช่ เมื่อวานนี้สิคุณผู้ชมอาจจะได้อ่านหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะที่เอ่อเป็นการประมาทของคือก็อยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะบอกว่าคือไม่อยากจะเล่าน้ำสลดหดหู่
คนใกล้ตัว เออ อืมอืมอืม ก็ต้องเล่า
แต่ให้เล่าเพื่อเตือนสตินะเดี๋ยวกลับมาฟังว่าเป็นเรื่องคนใกล้ตัวของแพตตี้เนี่ยมันยังไงโอเคปะ
ก็ต้องเล่า เออ อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าว่ากัน
เออน่าสนใจนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงนี้เบรกแป๊บหนึ่งครับ
เออ
เวลา
เดี๋ยวพี่หนึ่ง